สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสตอยก็ออกมาตรวจนานะคะ รอบบ่ายนะคะ สงสัยจะได้มาทุกช่วงค่ะ ก็จะได้ออกมาดุๆนะคะ รอบแรงอีกรอบนึงเพอๆมารอบดึกอีกรอบนึง มาเบิ่งนาค่ะ มาเบิ่งไล่น้ำออกเบิ่งเรียบร้อยเดี๋ยวจะกลับกล้องให้เบิ่ง นี่ค่ะ วันนั้นนะคะที่เอาให้เพื่อนๆดูวันแรกนะคะ ท่วมแบบ ท่วมแบบฉันเบิดหวังแล้วแหละ ฉันเบิดไปประมาณเกือบหมื่นแล้วทงนี่ นะคะ ท่วมแบบเบิดหวังบ่มีหวังแล้วฉันเห็นแล้วฉันล้า ตอนนี้ก็ นะคะ ทุกคน เริ่มแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แห้งแล้วค่ะ ก็มีหวังนิดๆพี่น้อง ฉันก็บ่เคยเห็นหน้าหวานจากเทื่อเนาะปีนี้ปีแรกฉันเห็น ถ้าผ่านปีนี้ไปได้กับปีหน้าก็น่าจะ ชิวๆเนาะ แห้งดีบ่คะ ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่อดทนสู้นะคะ สู้ทั้งกับน้ำสู้ทั้งกับคนค่ะ มารอบบ่ายกันแห้งแล้ว นะคะ คืนนี้สาธุขออย่าให้มันทะลุอีกเด้อทอฮะ
อืมเออ
<laughs>
สงสัยพี่ต้องก้อยเนาะมันค่อย
หันภาวนาอย่าให้ท่อทะลุอีกเด้อคืนนี้ฮะ อืม ฉันให้ตันเองฉันให้ตันเองปานนั้นยังทะลุแล้วกันนะ
อืม พี่ต้องก้อยเดี๋ยวมือมือมือสั้นดีเจาะ
อืม อัดคลิปไว้เป็นหลักฐานเลยค่ะว่าแห้งขนาดนี้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ พรุ่งนี้ถ้าเกิดมามาแล้วแบบเหตุการณ์ผ่านอยู่ตรงนี้ก็นะคะ
ว่าหน้าที่เขาสิปล่อยมาเดี๋ยวเข้าเขาสูงแล้ว
หาน
ดีได้เออมันขึ้นไปเลยมันมันขึ้นกว่านั้นแหละ
อ่ะมันว่ามันบริปอยมันว่ามันหัว
ว่ามันมันมันขึ้นกว่านั้นแบบเข้ามันค่ะ แล้วมันก็ปังว่างเลยมันจะบ่มีหญ้า
อืมเพราะว่าให้นั้นมันก็ว่ามันสีแซมได้เอ้ยมันสีดำเอาได้ฮะ
เออสีดำมาพอปล่อยมาสั่ง
มันว่ามันบริปอยมันหูอ่ะมันว่า
อืมเออ บ้าบ่
โอเคค่ะ มารอบบ่ายก็ชื่นใจหน่อย มายามเช้ากาแม่นว่าไฟสุ่ม
เออ เป็นไรสิ
โย่สไลด์ใส่มีเบิร์ดได้ช่วงศูนย์เนาะ มีเพยได้คุมเจ้าของอยู่ยามศูนย์ เพราะว่าเป็นไทยนอนตายอยู่ในโรงฮะ
ไว้เลยไม่ต้องเป้ง พอพื้นให้นะก็ได้
โอเคไหมคะคุณแม่
จ้าโอเคค่ะ
ระดับน้ำประมาณนี้โอเคไหมคะ
โอเคแปลว่าหนึ่งอาทิตย์ก็ ถือว่าโอเคอยู่แล้ว
ค่ะถ้ามันจะอยู่ถึงหนึ่งอาทิตย์เนาะ
เออ อันนี้ก็ช่วยเหลือไม่ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าฝนตกไม่มีใคร
อืมถ้ามันจะไม่ทะลุอีกเนาะ
เออ
ทะลุตรงนี้ทะลุลงไปอีกเนาะ
ถ้าถ้าไม่มีใครเป่งลงมาก็ไม่เป็นไรแปลว่าผ่าน
เออ อืม
เออ
ถ้าทะลุอีกก็เนาะ
เออจำไว้ปีนะอย่าอย่าอย่าพังคนงั้นคนนี้คนนั้นคนนี้พูดในในตัวก็เก่งอยู่แล้วให้คนอื่นตัดสินใจให้
เออ ฉันไม่เคยไงคุณแม่ฉันไม่เคยหว่านไง ปีนี้ฉันหว่านฉันทำเองจัดการเองไงปีแรกไง ฉันได้ประสบการณ์แล้วปีนี้น่ะ
อืมจำไว้ ไปไปย้อมผม